สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้งโปรแกรม Mozilla Firefox นะครับ แรก เปิดโฟลเดอร์ที่จัดเก็บและเข้าโปรแกรมครับ ตัวติดตั้งนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรมครับ ถ้าต้องการติดตั้งกดต่อไปครับ ถ้าไม่ต้องการติดตั้งกดยกยกเลิกครับ กดต่อไปครับ ถ้าต้องการให้ Mozilla Firefox ติดตั้งแบบมาตรฐานครับ กดตรงนี้ครับ เลือกมาตรฐานครับ ถ้าต้องการให้ติดติดตั้งโดยตัวคุณเอง กดตัวเลือกเฉพาะครับ ถ้าถ้าใครกดมาตรฐานจะติดตั้งเลยนะครับ ถ้าใครเลือกตัวเลือกเฉพาะกดต่อไปแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ เลือกดูนี่คือ บันทึกโฟลเดอร์ที่จัดเก็บนะครับ เราต้องการจะจัดเก็บไว้ไหนๆครับ ถ้าเลือกเสร็จแล้วกดต่อไปนะครับ มันจะถามว่าถ้าต้องการให้ Mozilla Firefox อัปเดตด้วยอัตโนมัติ ให้เช็คที่ติดตั้งบริการบำรุงรักษานะครับ ถ้าไม่ต้องการไม่ต้องเช็คครับ เรากดต่อไปก็จะติดตั้งอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าต้องการให้ Mozilla Firefox สร้างไอคอนบนเดสก์ท็อปนะครับ ในโฟลเดอร์บนเมนูเริ่มโปรแกรมนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ ถ้าในเดสก์ท็อปตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ครับเลือกได้กี่อันก็ได้ครับแล้วกดต่อไปครับ ถ้าต้องการให้ Mozilla Firefox เป็นเว็บเปิดเว็บหลักนะครับ ให้เช็คตรงนี้ครับ ถ้าไม่ต้องการเช็คออกครับ แล้วกดติดตั้งครับ ถ้าต้องการเริ่ม Firefox ทันทีเช็คตรงนี้ครับ ถ้าไม่ต้องการไม่ต้องเช็คครับ แล้วกดเสร็จสิ้นครับ อันนี้ก็จบการสาธิตการติดตั้งโปรแกรม Mozilla Firefox นะครับ ขอบคุณครับ